ณตอนนี้จะให้คุณผู้ชมไปเห็นภาพสดๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสภาพหลังน้ำลดเป็นอย่างไรข้าวของเสียหายและเต็มไปด้วยดินโคลนนะครับเราจะไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่กับคุณเนยศิรัณพรมูลอุทกรายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ตอนนี้หลายจุดแห้งสนิทแล้วนะคะที่อำเภอหาดใหญ่แต่ที่เห็นด้านหลังของดิฉันก็คือความเสียหายจากร่องรอยน้ำท่วมก็คือรถยนต์พังเสียหายบ้านเรือนพังเสียหายต้องบอกว่าหลายคนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ด้วยซ้ำค่ะ ผู้ชมคะภาพมุมสูงเผยให้เห็นถึงความเสียหายของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะซึ่งทีมข่าวของเราได้ใช้โดรนขึ้นบินสำรวจจะเห็นว่าความเสียหายจากวิปโยคครั้งนี้บ้านเรือนประชาชนรถยนต์ทรัพย์สินของประชาชนจมน้ำพังเสียหายรวมถึงเห็นขยะเกลื่อนไปทั่วทั้งเมืองค่ะผู้ประสบภัยหลายคนเรียกร้องให้ทางเทศบาลเข้ามาเร่งจัดการเรื่องของขยะค่ะเพราะว่าหากปล่อยไว้ก็จะส่งกลิ่นเหม็นเน่าแพร่เชื้อโรครวมถึงขอให้น้ำประปาไหลได้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าอยากจะล้างทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองส่วนเรื่องของอาหารตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอค่ะเพราะว่ามีทั้งทางทหารกู้ภัยรวมถึงจิตอาสานำเข้ามาบริจาคเป็นจำนวนมากไปฟังเสียงกันค่ะ
ใช่ดีใจนี่ดีใจเขาต่างจังหวัดเขามาช่วยกันดีใจจริง ๆ เลยนี่ เห็นทีมงานก็มาโอ้ยดีใจ เขาเอาของมาแจกที่เขาช่วยเขาเอาของมาแจกให้ได้กินบ้อที่บ้านนั้นแก๊สอะไรก็ เอาไม่ทันกันนั้นเพื่อยังจมอยู่ข้างล่างนั้นเอาไม่ทัน
และแม้ว่าจะน้ำจะลดลงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาหลักก็คือเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมข่าวของเราได้ร่วมกับทีมตอบโต้ภัยพิบัติตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บค่ะหลังจากที่มีการประสานเข้ามาหลายร้อยคนนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้เนื่องจากว่าสัญญาณโทรศัพท์ค่อนข้างมีปัญหาและหนึ่งในนั้นก็คือเป็นชายอายุประมาณ70ปีค่ะอยู่ในชุมชนเขต8ไม่ได้รับการฟอกไตมานาน1สัปดาห์ซึ่งตามปกติจะฟอกไตทุกๆ3เดือนจนทำให้ท้องบวมมีของเสียสะสมจนเกิดอาการเมื่อยล้าทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลเข้าทำการประเมินอาการแล้วก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะยังคงมีผู้บาดเจ็บผู้ป่วยอีกหลายคนที่ยังคงรอคอยความช่วยเหลือแต่อย่างที่บอกไปก็คือติดสัญญาณเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ยังไม่สามารถติดต่อได้ไปฟังเสียงกันค่ะ
หนึ่งในปัญหาที่เจอตอนนี้คือเกี่ยวขึ้นของ โทรศัพท์มือถือสัญญาณของพี่ไว้เองเนี่ยขนาดเป็น AIS เนี่ยยังไม่เคยติดเลยครับโทรติดปุ๊บสัญญาณขาด
เคสตอนนี้คือเยอะมาก
ก็มีอยู่ในมือพอใช้ได้อยู่ถึงขั้นมากนะครับเพราะว่าจะมีส่วนของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็คนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ล้มต่างๆเกี่ยวในระหว่างที่เกิดเหตุของภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยครับแต่นี้หลักๆก็คือตอนนี้ก็คือการติดต่อค่อนข้างยากโทรติดปุ๊บพูดไม่กี่วรรคกี่ประโยคขาดละ
เช่นเดียวกับกรณีการรับแจ้งพบร่างของผู้เสียชีวิตนะคะผู้ชมณขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจาก ชาวบ้านอยู่เรื่อยๆว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตแต่ว่ายังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการเก็บร่างได้ค่ะเนื่องจากว่าขั้นตอนการเก็บกู้ร่างจะต้องมีขั้นตอนในการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปร่วมพิสูจน์ด้วยนะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้อำเภอหาดใหญ่คลี่คลายเพราะว่าระดับน้ำลดลงแต่อย่างที่เห็นค่ะสภาพความเสียหายขยายเป็นวงกว้างณขณะนี้ชาวบ้านยังต้องรอการประปาให้ปล่อยน้ำประปาออกมาเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองรวมถึงจัดการซากรถเหล่านี้ค่ะซึ่งต้องมีการนำรถลากมาลากออกไปเพื่อที่จะเร่งเคลียร์พื้นที่ให้ได้โดยเร็วค่ะนี่คือสถานการณ์ภาพรวมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเนยศิรันพรค่ะคุณผู้ชมคือน้องเนยรายงานสถานการณ์สดๆจะเห็นว่ามันมากมายเหลือเกินทั้งขยะทั้งรถที่บางคันกลายเป็นเศษซากแล้วนะตอนนี้ที่ต้องการคือต้องการรถยกแต่ขณะเดียวกันค่ะล่าสุดนี่คือเพจ Facebook ของทางเทศบาลนครหาดใหญ่มีการลงภาพพร้อมกับข้อความ บอกว่าขอให้ประชาชน มาช่วยกันยกรถบนสะพานด้วยครับ แล้วก็เป็นดราม่าเลยประชาชนก็บอกว่าฮะเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะจะมาช่วยกันยกรถยังไงบางคนบ้านยังพังอยู่เลยหรือคอมเมนต์ต่างๆบอกแล้วเทศบาลล่ะคะเห็นใจประชาชนหน่อยได้ไหม ตรงนี้เทศบาล ช่วยเหลือได้หรือเปล่าหรือแม้แต่คอมเมนต์บอกเป็นเทศบาลที่ขอความช่วยเหลือไปทั่วเลยแค่นี้ให้ความช่วยเหลือประชาชนไม่ได้เหรอย้อนไปก่อนหน้านี้อีก1 ชั่วโมง มีการโพสต์ว่าประชาชนถ้าเกิดว่ามีการจัดการเรื่องขยะแล้วขอให้นำมากองไว้ในแต่ละจุดของชุมชนโดยไม่กีดขวางเส้นทางจราจรครับ อันนี้ก็คนก็คอมเมนต์นะคือเริ่มจากเรื่องเอาเก็บขยะก่อนนะคอมเมนต์ก็กระจัดกระจายแล้วคุณผู้ชมแล้วก็มาต่อด้วยเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่า ขอให้ประชาชนมาช่วยกันยกรถหน่อย
โอ้นี่ฮะก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะจริงๆเพจเทศบาลนครหาดใหญ่ก่อนหน้านี้ก็นิ่งไม่มีความเคลื่อนไหวมาประมาณ4วันแล้วเพิ่งมาเคลื่อนไหวประมาณสักเมื่อวานนี้เองนะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆการกลับมาก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอีกเรื่องนี้นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ